ครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ call center นะครับที่ได้เข้ามายุ่งกับแท็กซี่เทวดานะครับเรามาฟังนะครับการติดต่อกับแท็กซี่นะครับดูว่าแท็กซี่เทวดาเขาจะพูดอะไรกันบ้าง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้าติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า
แต่ทีนี้ call center
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
โอเคครับคุณว่าไงครับ
อะไรนะคะ
ที่ที่คุณโทรมา
ค่ะแจ้งว่าอะไรคะ
ว่าพัสดุอะไรโดนโดนโดนอายัดอ่ะ
อ๋อค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าพอทราบหมายเลขพัสดุหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
บริษัทเซเอ็กค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะอยู่แถวไหน
สาขาภูเก็ตค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ ภูเก็ต แล้วแล้วยังไงอ่ะเขาอายัดอะไรผมไปอ่ะ
คุณลูกค้าได้สั่งอะไรไว้ไหมคะ
เออไม่ได้สั่งหรอกโอ้ชั่วโมงนี้ไม่มีตังค์สั่งอะไรหรอกเว้ย เออ เขาเขาอายัดอะไรเราอ่ะ
ทางเราโทรแจ้งผิดคนนะคะ
ฮะ
อาจจะโทรผิดเบอร์นะคะทางเราต้องขออภัยด้วยค่ะ
ไม่นะทางทางเราอ่ะแล้วมีมีมีหมายเลขโทรกลับไหม เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีว่าใครส่งอะไรมาให้ผมอ่ะ
ค่ะสามารถติดต่อมาได้เบอร์นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวโทรกลับไปนี่ติดเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอกันนะ เพราะว่าไงนี่เขาฝากของผมไว้แล้วไม่รู้ว่าเขาส่งมายังหรือว่า มันจะโดนอายัดเห็นเขาบอกว่าโดนอายัดของ เออเออ
อ๋อค่ะขอทราบได้ไหมคะว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไร
อ๋อผม รับจ้างเก็บเงินกู้อ่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าที่ผมสั่งปืนไว้อะแล้วเขาไม่รู้ว่าจะส่งมาได้เปล่า อ่า
อ๋อสั่งปืนเหรอคะ
ครับผมสั่งปืนไปอ่ะเขาอายัดแล้วผมเดี๋ยวผมจะเอาใบใบปสปสามเนี่ยไปให้เขาดูว่าโอเคปืนมันมีทะเบียน อ่าผมจะติดต่อกลับไปเดี๋ยวติดต่อคุณกลับไปคุณชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่กล้าพูดเลยครับ <laughs> กลัว <laughs> นะครับเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับแท็กซี่เทวดา เฮ้ยหากินง่ายๆเลยพวกนี้นะครับท่านใดนะครับอย่าหลงหลงเชื่อนะครับเป็นเหยื่อพวกมันนะครับ เพราะช่วงนี้ระบาดมากเลย call center นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเจอพวกนี้นะครับ คิดไว้ก่อนนะครับก่อนพูดอะไรออกไปนะครับอย่าไปบอกหมายเลขบัญชีมันล่ะนะครับมันก็จะมาแบบอย่างเงี้ยแปลกๆนะครับแต่ที่ว่า เล่นกับผมบ่อยผมบอกตรงว่าผมมีเวลาว่างมากครับ <laughs> นะครับอยากจะมาคุยกับผมก็มานะครับถ้ามาดีก็ดีถ้ามาไม่ดีก็อย่างเงี้ยนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ได้ระวังกับการเตือนภัยนะครับในพวก call center นะครับมิจฉาชีพนะครับ นี่พวกนี้นะครับมาตอนที่ช่วง covid ระบาดเรารู้ว่าเงินทองหายาก ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยนะครับจากโควิดและ รักษาเนื้อรักษาตัวอย่าตกเป็นเหยื่อกับพวก แก๊ง call center นะครับขอบคุณมากครับ จากแท็กซี่เทวดานะครับปาตีนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ call center นะครับที่ได้